กลับเข้าสู่รายการคนดูเป็นใหญ่รายการที่ใจดีที่สุดในโลกครับ
เย้
ไปแล้วนี่ก็คือวีเจปาล์มของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 พี่พี่
อย่าค่ะ น้องๆเราอันนี้น้องเล็ก
เออ
นี่น้องน้องเล็กสุดของ Channel V ค่ะ
น้องเล็กสุดเหรอครับน้องน้องเอมมี่นี่มาทำงานถึงปียัง
ใช่ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
ถึงปีแล้วใช่ไหมเอ้ยสบายแล้วชิ
ใช่ค่ะ
นะ
วๆเออ
สวัสดีค่ะน้องใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ปาล์ม
ล่าสุดเลยค่ะ
สวัสดี แหมตอนนี้ดูดูเปรี้ยวมากเลยนะครับ
ส่งของไงคะ
นึกถึงแบบรีฮันน่า
อ๋อนึกว่าจะบอกว่าพุดเดิ้ลเลย
รีฮันน่า เอ้ยเฮ้ย
ว่าตัวเองทำไมจ๊ะ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
อ่าพี่ปาล์ม
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ห่างหายจากการเป็นวีเจมา ตั้งแต่ตอนนู้นต้องบอกว่าเราก็จะได้ดูพี่ปาล์มจัดกับพี่ลูกเกดมาตลอด
อะไรอย่างนั้นครับ
ซึ่งเป็นวี เจ Search รุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
อย่าบอกนะว่ากี่ปีแล้วอ่ะ วีมีสิบหกปีใช่ไหม
วีมีสิบหกปีก็รุ่นแรกอะค่ะ
ก็รู้แรกๆอะครับเฮ้ยอย่าซูมเยอะมันเห็นผมขาว <laughs> ลืมปิดผมขาวมา ก็รุ่นแรกก็ประมาณแบบตั้งแต่สมัยนานแล้วล่ะเออนานแล้วอะ
นานอะ
อืม
ถามถามพี่จ๋าพี่เอกดูแล้วกัน
แล้วเออจะรุ่น
รุ่นเดียวกับพี่จ๋า
เออ
นั้นรุ่นเดียวกับพี่จ๋าพี่เอก
พี่เอกเลยใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ตั้งแต่ตอนนู้นกับตอนนี้คิดว่า Channel V มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างคะพี่ปาล์ม
โอ้โห สตูน่ารักมากครับสตูแบบว่าดูดีมีกระจกกระจกไฟเฟยกล้องโอ้ยเมื่อก่อนมีกล้องตัวเดียวเอง
แล้วแต่ก่อนแต่ก่อนสตูดิโอเป็นยังไงบ้างคะ
สตูเหรอก็
สุขุมวิทสี่สิบเก้า
สุขุมวิทสี่สิบเก้าครับก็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 เล็กกว่านี้สักประมาณแบบเศษหนึ่งส่วนสามอ่ะเออแต่
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
ว่าแบบเราก็ถ่ายกันคือเหมือนมีฉากตรงนี้บ้างข้างหลังบ้างแล้วก็เปลี่ยนสลับกล้องไปมาอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้พื้นที่อย่างมีคุณค่ามากที่สุด
อือฮึ แบบติดกันเลยอะไรอย่างงี้
วีเจก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอื่มตอนนี้ก็แบบ
ใช
นี่
โหวีเจเยอะมากดีครับน้องๆ
ค่ะแล้วก็
สนุกสนาน
มีแบบว่าประสบการณ์อะไรประทับใจมากๆเลยสำหรับ Channel V
คือจริงๆก็ประทับใจตั้งแต่มาทำงานนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเออเหมือนเป็นที่แรกที่พี่ทำงานก็คือทำตั้งแต่ยังไม่เรียนยังเรียนไม่จบเลยเอมี่เรียนจบยัง
ค่ะค่ะ อือฮึ ยังเลยค่ะ อยู่ปีสองเองค่ะ
ปีสองพี่มาทำตอนปีสามพี่ต้ามาทำตอน
ค่ะ อืม
ต้ามาทำตอนต้าอายุยี่สิบ
ยี่
กำลังกำลังกำลังเพิ่งกลับมาแล้วเขากำลังรออยู่ว่ามหาลัยรับไม่รับ
ยังอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เอออาจจะปีหนึ่งปีหนึ่งปี
Gap year gap year
ปีหนึ่ง
หนึ่งประมาณนั้น
ตอนนั้นอายุกำลังจะยี่สิบตอนนี้
อย่าเลยค่ะ
<laughs> บอกไม่ได้นะ
พี่คะ พี่วิพี่รุ่นแรกต้ารุ่นสาม
เออ
เอ้ยแต่ต้าก็เด็กกว่าพี่เยอะนะ
เออก็ก็เยอะเหมือนกันแหละก็เยอะเหมือนกันก็
เออ
นี่
ประทับใจตรงที่เรามาทำงานที่แรกแต่เราแบบมันไม่มีความเครียดอะไรเลยอะครับ
ค่ะ
อืม
เออมันเหมือนคือที่นี่เป็นเหมือนคือหลายๆคนจะพูดแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือเป็นเหมือนบ้าน
ค่ะ
อืม
อืมเป็นเหมือนครอบครัวใช่ไหม
อืมที่เป็นเหมือนครอบครัวที่มีพี่มีน้องมีแบบลุงป้าน้าอาอะไรเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วตอนนั้นเราก็ยังเด็กๆอยู่ก็เหมือนแบบคือ
ค่ะ อืม
ก็สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีใช่ไหมคะ
มาเจอกับพี่ๆที่เหมือนแบบมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันคิดอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับชอบเพลงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากมีความสุขอืม
ค่ะ อืม
การประกวด Channel V วี เจ Search ครั้งแรก ทำไมอยู่พี่ปาล์มเกิดอะไรขึ้นถึงคิดว่า เฮ้ย มี Channel V วี เจ Search มาประกวดดีกว่า อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่คิดว่าแบบอยากมาประกวด เข้ามาทำอยู่ใน Channel V คะ
คือตอนนั้นน่ะเขาจะไปเขาจะไปเก็บตัวกันที่ภูเก็ตครับ
อยากไปภูเก็ต
อื
เอออยากไปภูเก็ต <laughs> ดูเป้าหมายในชีวิตว่ะ
ม พี่รู้เปล่า พี่รู้เปล่าเขาตั้งเก็บตัวที่ไหน
สิงคโปร์ใช่ไหม
เออเนี่ย
โอ้
แบบรุ่นนี้ไปสิงคโปร์
ละ
ใช่ เป็นรุ่นเดียวเลยใช่ไหม
อ่ะ
ใช
ที่ไปต่างประเทศ
่
จริงครับ
จริง
แล้วตอนรู้สึกว่าตอนรุ่นสองแล้วไปพัทยานะ
ใช่
นี่
เออรุ่นพี่ไปภู
แล้วรุ่นหลังจากต้าก็ไปพัทยาเหมือนกัน
ใช่ส่วนรุ่นเอมี่ไปหัวหิน
อะไรอย่างนั้น เห็นไหม
ใช่
เห็นไหมไฮโซ
สิงคโปร์เออคือตอนคือตอนนั้นพี่เริ่มมาถ่ายเอ่อรายการซอกแซกแล้ว
ค่ะ
อืม
เป็นแบบ วี เจ Rookie ตอนปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอดีมันมีประกวดพอดีก็อ่ะสมัครเลยก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
พี่ๆเขาก็แบบชวนชวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
ค่ะ ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าได้มาทำในที่สุดแล้วก็ได้ไปภูเก็ตด้วย
นี่ แต่สมัยนั้นยังแบบว่าไม่มี วี เจ คำว่า วี เจ ยังไม่ดังเท่าสมัยนี้ใช่ไหมคะ
มันก็มีบ้างนะ คือจริงๆจริงๆพี่อาจจะเป็นคนที่ชอบดูอยู่แล้วไงครับก็เลยรู้จักพี่ลูกเกดพี่เอิร์ธพี่ตังแง้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็เฮ้ย
ค่ะ
วี เจ มันเหมือนว่าโอเคเราเรียนมาเรารู้จักคำว่า ดี เจ
ใช่
อืม
แล้วพอ วี เจ เราก็อ๋อเหรอ มันมี วี เจ ด้วยเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วคือพี่ๆ วี เจ ของ V แต่ละคนเขาก็ค่อนข้างมี character
ใช่
อืม
ที่โดดเด่นเงี้ย มีพี่เฮเลนด้วยสมัยนู้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็เลยแบบเออไหนเราลองมาเป็น วี เจ ดูซิจะทำได้ไหม ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยพี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้พูดได้เป็นคุ้งเป็นแควขนาดนี้นะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูพี่บอสนะพี่บอส คือพี่บอสเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยพูดไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
อืม
เออคือคือยิ่งกว่าพี่อีก แต่พี่อาจจะเป็นแนวแบบเออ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 งงงๆ แต่คือพอต้องมาจัดรายการตอนเช้าเมื่อก่อนชื่อรายการ เอ เอ็มเออ
เบลอเบลอเช้าเบลอมาก
คือแล้วรายการตอนเช้าจัดสองคนคือมันต้องสื่อสารนะครับพอมันต้องสื่อสารเราก็ต้องแบบ
ใช่ ค่ะ ต้องเล่าข่าวต้องอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
โอเค ถูกต้อง เราต้องจำว่าเฮ้ยคิวนี้มีอะไรเราต้องแบบพูด
นี่ ไม่มีสคริปต์เหรอคะ
มันก็มีมีมีบ้างแต่อาจจะไม่ละเอียดขนาดนี้
ใช่ ใช่
นี่ละเอียดมากยังอ่านไม่เสร็จเลยเนี่ย
เราจำได้เราจำได้ตอนนู้นเพราะทุกอย่างมันจะแบบมีหนังสือพิมพ์มากองกองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ อะไรอย่างนั้นครับ คือเราเรารู้คร่าวๆว่าแต่ละคิวมันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องเอ่อคือจะมีเหมือนแต่ละคิวก็จะมีโปรดิวเซอร์เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มาบอกว่าเฮ้ยคิวนี้เป็นอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องประมวลสิ่งเหล่านั้นอยู่ในหัวแล้วก็พูดออกมา
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็ต้องเข้าเพลงด้วย
นี
อะไรอ่ย่างนั้น
คือแสดงว่าเราได้แบบว่า we got it easy ใช่ไหม
อะเออใช่ใช่ใช่
เราได้แบบว่าค่อนข้างง่ายกว่า
ไม่แต่ขอเถียงนะว่าต้าแค่คิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยคำว่า วี เจ อะเท่มาก
ทำไมเดี๋ยวนี้อ่ะ
ไม่ก็ยังเท่อยู่แต่ตอนนู้นคือตอนนู้นมันแบบมีน้อยแล้ว
ไม่ค่อยมีใช่ไหมคือใครเป็น วี
อ่า
ก็เป็น
เจนี่ถือว่าเท่
Channel V Thailand เป็นเหมือนกับแบบรุ่นแรก ๆ ที่เราได้ดูช่องเพลงจริง ๆ แล้วก็ได้เห็นแต่ละคนที่มี
อืม
character จริง ๆ เหมือนที่พี่ปาล์มบอกเนอะว่ามีแบบพี่ลูกเกดพี่ตังแงวพี่เฮเลนพี่บ
อืมพี่บีบัณฑิต
ี ค่ะพี่บีบัณฑิตมานั่งสอนรายการอะไรนะที่มีโอริโออะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยยังสอนภาษาอังกฤษอยู่เลยอะ
รายการสอนภาษาอังกฤษ ทุกวันนี้ยังมีคนเรียกพี่ว่าวีเจปาล์มอยู่เลยครับ
ใช
ไม่ได้เป็นมาแบบสิบสี่ปีแล้วอ่ะ
่
แต่เหมือนคนจำได้เพราะว่าเป็น วี เจ ใช่ไหมสิบสี่ปี
ไม่น่าพูดเลย
สิบสี่ปีแล้วเอาละค่ะ
ไม่น่าพูดเลย
เดี๋ยวนะตกลงอยู่มากี่ปีคะ
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละอืมคือจริงๆทำที่นี่แค่สองปีเองครับ
อื ม ค่ะ
อืมอยู่แค่สองปีแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยไปจัดรายการวิทยุแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นดีเจอยู่
เออ ค่ะ
ค่ะ
อืมอะไรอย่างนั้น
เราไปดูกันไหมว่าแต่ก่อน
โอ้ย
คลิปแบบว่ารายการเป็นยังไงบ้าง
เชื่อว่าหลาย ๆ คนคิดถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนพี่ปาล์มเนี่ยจัดรายการเป็นยังไงบ้าง
เออ
บางคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นถูกไหม
ใช่ บอกได้เลยว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ถ้ารู้จักเนี่ยไม่ใช่แล้วครับคือต้องสำรวจตัวเองอาจจะเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ารู้จักเออต้อง
ขนาดนั้นเลย
อ่ะ
สำรวจแล้วว่าอายุตัวเองเท่าไหร่
เดี๋ยวไม่เป็นไร
อ่ะ
คิดไม่ออก เดี๋ยวเราไปดูภาพกัน เราไปดูคลิปกันค่ะ
กลับมาอยู่กับปาล์มกันต่อในช่วง วี ไอ พีของ
นี
V Live นะ
่
นี่ตลกสัตว์
ครับ ตอนนี้เนี่ยลมร้อนมันพัดมาเร็วเกินไป ก็เลย
อะไรพัดมาเร็วเกินไปนะ
ก็เลยครับการเอาแฟชั่นของหน้าร้อนมาฝากกัน
ลมร้อน
เพลงนี้นานมาก
พอลมร้อนพัดผ่านมาเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวอย่าง ชายทะเลหรือว่าเกาะที่สวยงามต่างๆ ก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยก็จะขนเอาเสื้อผ้าแฟชั่นรับลมร้อนไปอวดใส่ธรรมชาติกันอย่างเต็มที่
หน้าไม่เหมือนเลยเนาะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เสื้อลายดอกหรือเสื้อฮาวายเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนนะครับ เพราะว่ามันมีสีสันสวยงาม แล้วก็เป็นลวดลายของดอกไม้นานาชนิดทำให้เรานึกถึงป่าที่มีต้นไม้เยอะหรือว่าชายทะเลสถานที่พักผ่อนในวันหยุดฤดูร้อนได้เป็นอย่างดี
เพลง
เพลงนี้ต้ามหกเอมี่จำได้เอมี่เด็กมากเพลงนี้
จริงเหรอ
และผ้าส่วนใหญ่ที่ใช้ตัดเสื้อฮาวายเนี่ยครับก็เป็นผ้าที่โปร่ง
ตอนเพลงนี้ออกมา
สายไหม
บางและสบายครับเหมาะกับเมืองร้อนอย่างบ้านเรานะฮะใส่ที่กรุงเทพก็ได้ใส่ที่ต่างจังหวัดก็ได้ใส่ชายทะเลก็ได้ครับเท่อีกต่างหาก
สายไหม เออก็ดูเป็นคนเท่นะ
นี่เท่อีกต่างหาก
นี่
แล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็หาเสื้อผ้าลายดอกมาใส่กันได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าไปเที่ยวทะเลหรือตามเกาะต่างๆนะ
คิ้วอ่ะ คิ้วหายไปแล้วอ่ะ
หาไม่ยากเลยครับจตุจักรเนี่ยมีเพียบเลยแล้วก็ต่อรองราคากันได้ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากซื้อในห้างราคาก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อย
In the summertime when the weather is high and you can stretch right up and touch the sky. When the weather is fine and you got women, you got women on your mind.
วี Live อ่ะโอ้โห
นี่
ดูแล้วคิดถึงไหมคะ
ขอซื้อเทปนี้ไปเก็บไว้ได้ไหมฮะ จะได้ไม่ต้องมีใครเอามา
เออ
on air ให้ดูอีก
นี่นะ
รู้สึกยังไงบ้างคะเห็นตัวเองแบบว่าจัดรายการนานมากๆแล้วหลายปีแล้ว
เท่ดีครับ
โอ้
ตลกอ่ะ
พี่นิ่ม
แบบ
พี่นิ่มถึงอะ
เออ น้องๆ พี่ๆ แถวนี้นะ ถึงกับแบบว่าอ้วกกันไปตามๆกัน
ไม่หรอกแต่จริงๆ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบเราเราเห็นภาพเก่าๆ แล้วเราก็จะนึกถึง ตอนที่สมัยนู้นมันก็เป็นภาพที่น่ารักเนาะ
เก้าสิบ มากนะน่ะ
เก้าศูนย์
มัน ninety มากเลยนะฮะ เออหน้าเหมือนปะไม่เหมือนเนอะ
เรโทร ไม่เหมือนเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าเราเชื่อว่าคือได้ได้จัดรายการออกไปข้างนอกแล้ว แล้วก็ยังมีการจัดในสตูอย่างที่พี่ปาล์มบอก
เมื่อก่อนรายการพี่ถ่ายรายการวันหนึ่งมากสุดหกรายการ
พอรายการแบบรายการสดหรือว่าอะไร
โอ้ เทปด้วย
มีเลย มีรายการสดตอนเช้า เสร็จปุ๊บออกไปถ่ายเทปอีกตอนกลางวัน
ค่ะ
อีกแบบสี่รายการแล้วกลางคืนห้าทุ่มก็มาจัด
นี่ ค่ะ
จัดรายการสดอีก
อีกรายการหนึ่ง
เพราะว่าไม่มีวีเจเยอะเท่าสมัยนี้ใช่ไหมคะก็เลย
ใช่ครับ ไม่แล้วเพราะแบบว่าฮอตด้วย
อ๋อคือแบบว่าคน demand สูงใช่ไหมคะ
ทุกคนต้องการคิวในทุกรายการ ถูกต้องไหมคะ <laughs> พี่ปาล์ม
น้องไม่อยากคุยแล้ว
<laughs> แล้วเวลาเวลาจัดรายการสดเนี้ยเคยเจออะไรที่แบบเด็กโทรเข้ามาแล้วอึดอัดที่สุด
จริงๆไม่ค่อยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเอ่อ พูดถึงความอึดอัดเหรอ ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆที่โทรมาเหมือนเขาจะเป็นแฟนประจำอ่ะแล้วเขาจะ
ค่ะ
อ่า
รู้ว่าอย่างสมมติถ้าเกิดว่าเจอพี่กับพี่นาเดียจัดด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะรู้ว่าเออเป็นในแนวไหนอย่างเจอพี่พี่จ๋ากับพี่เอกก็จะคือจะมีแต่ละคนก็จะมีแบบแฟนประจำประจำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีมีอะไรอึดอัดเข้ามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แนวของตัวเองอะไรอย่างงี้
อืม
เออถ้าอึดอัดอาจจะเป็นแบบ ส่วนตัวมากกว่าหิวข้าว <laughs> ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ
<laughs> อยาก อยากออกไปเมากับพี่ๆข้างนอกที่เมื่อกี้ยังเมาไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่เคยเจออะไรอึดอัดไหมครับพี่ต้าเคยเจอปะ
เคยเคยตั้งอาจจะเคยครั้งหนึ่ง
เช่นเช่นเช่นเป็นยังไง
เช่นตอนแบบเหมือนเหมือนไปทำงานกับพี่บอสแล้วก็มีศิลปินมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขับวี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปงานพัทยามิวสิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบศิลปินเกาหลีมาแล้วก็อยู่ข้างหลังเวทีเขาก็แบบเหมือนมาชมมาชมเลยยังไงก็ไม่รู้ว่าคงมีคนถ่ายวิดีโอไป
แล้วแล้ว
แล้วน้องแฟนคลับก็คงโกรธว่าแบบมาชมเขาก็โทรเข้ามาวีนในรายการ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เลยตั้งก็เลยโดนวีนในรายการสด
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้แม่นเลยว่าจัดอยู่กับพี่จ๋าแล้วพี่จ๋าเขาก็เลยแก้ให้ว่าแบบคือคือวันนั้นตกใจมากเราไม่เคยเจอพี่จ๋าเขาก็เลยวึบขึ้นมา
อืม พี่จ๋าแก้เก่งไหม
แก้เก่งมากแก้ก็ถือว่าน้องแบบศิลปินเกาหลีเขามาชมต้าก็ถือว่าชมสาวไทยทุกคนละกัน
เออ
นี
ก็อะไรอ่ย่างนี้ไปโอ้ยตอนนั้นตกใจมากตกใจแบบทำไงดี
เนี่ย
ตอนนั้นตอนนั้นพี่พีต้าเป็นวีเจนานยังคะ
อะ ยังไม่นานมากค่ะ
อืม
แล้วเอมี่เคยเจออะไรอึดอัดยังครับ
น่าจะยังมะไม่ค่อยนะคะอาจจะแบบว่าชอบคิดภาษาไทยไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่ทันอะไรอย่างงี้
ไม่ทันพูดภาษาอังกฤษออกมาเลย
อืม <laughs>
เออพูดออกมาเลยพูดออกมาเลย
เหมือนบางครั้งก็ทำเหมือนกันถ้าเกิดคิดไม่ออกจริงๆอะไรอย่างงี้
อืมแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะคิดออกเอง
อืม
ค่ะ
อืม
นี่อ่ะ
เอออ๋ออ่ะพูดถึงเพลงด้วยดีกว่า เนื่องจากพี่ปาเป็นคนชอบฟังเพลง
ใช่แบบ สมัยก่อน
สมัยนู้น
ฮะ
เพลงอะไรที่เปิดแบบ
พูดเหมือนแบบยุคจูราสสิกไงไม่รู้ สมัยนู้น
สมัยที่พี่ปาล์มเป็นวีเจแล้วกัน
สมัยสิบสี่ ปีที่แล้วที่พี่ปาเป็นวีเจเนี่ยนะคะ เพลงอะไรเปิดบ่อยที่สุด แล้วก็เปิดจนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วแบบเบื่อมาก
คือจริงๆมันไม่ถึงขั้นเบื่อหรอกแต่มันก็แบบเราก็เปิดกันบ่อยๆอะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเอิ่มคนขอเยอะอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกมีแบบบอยแบนด์รุ่นแบบบุกเบิก
อืม
แบบ NSYNC อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อะ เอ้ย NSYNC พี่ยังไม่มาทำงานเลย <laughs> มี
โอ้โห
เอาก็มี NSYNC ยุคแบบอาจจะแบบอัลบั้มหลังๆอะไรเงี้ยครับมีพวก
อ่ะ
Westlife อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอ่อก็จะมีพวกอย่าง
Backstreet
Backstreet Boys
อืม Backstreet Boy อะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีเป็นแบบแก๊งเด็กๆวงสเต็ปเงี้ยไม่รู้เคยได้ยินเปล่าสเต็ปที่
Boys
เออเคย
มีเอ่อเป็นคนอังกฤษครับมีผู้หญิงสามคนผู้ชายสองคน
แล้วก็ออกมาเต้นเต้นเต้นกัน
เอ่อมี A-Teens
อ่าฮะ
ที่แบบว่าเขาแบบเอาเพลงของแอปบ้ามาร้องใหม่อะไร
โอ้ยรู้จักหมดเลยอะทำไงดีอะ
<laughs> เฮ้ยรู้จักเลยรู้จัก Moffat ป่ะ Moffat
รู้จัก
ไม่รู้จักอ่ะ
อะไรอย่างนั้น
อุ้ยว่าแฟนเมื่อก่อนเท่มาก
เออแล้วก็
มาเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนู้นจำได้
ถูกต้องก็คือเป็นเพลงยุค เก้าสิบ อะไรเงี้ยซึ่งเป็นเพลงป๊อปป๊อปอ่ะแล้วก็เออคือมีคนขอเยอะไงเราก็ต้องเปิด M M to M
อืม
M to M อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่อาจจะไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่นะ Britney เงี้ยก็เปิดเยอะครับ
ค่ะ นี่อันนี้ก็แบบเป็น
อืม
all time classic อยู่แล้ว
อืม
Britney ใช่ไหม
ถูกต้องอืมทำไมรู้สึกพี่พูดเยอะอยู่คนเดียวอ่ะไม่พูดแล้วนะ
บริตนีย์ ดีแล้วไงคะ
ใช่คิดถึงการเป็นวีเจไหมคะ
คิดถึงครับ
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยววันนี้เนี่ยให้จัดหน้าที่เต็มที่เลยนะคะ เอาสคริปต์อีกเพิ่มอีก
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
อ่ะก็วันนี้พูดถึงเพลงที่เป็นเพลงยุค เก้าสิบ อย่างเพลงที่พี่ปาเพิ่งพูดมาก็คือเพลงของ Britney Spears อาจจะเป็นแบบเพลง
ค่ะ
Hit Me Baby One More Time
จะเปิดเหรอ
นี่
อยากฟังไหมอ่ะ
อยาก
ถ้าพี่ปาอยากฟังเราก็จะให้ตามที่พี่ปา request นะคะ
ให้พี่ปาล์มส่งเข้าเพลงเลย
เพลงอะไรนะ
Hit Me Baby One More Time แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะให้พี่ปาล์มส่งเนี่ยเดี๋ยวคิวหน้าเนี่ยนะคะ เราจะให้มาพูดคุยกับพี่ปาล์มกันใครอยากคุยกับพี่ปาล์มนะคะโทรเข้ามาได้
ใช่แล้ว
ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เป็น Sweet sixteen Talk นั่นเองนะคะ
ค่ะ นี่อย่าลืมนะคะเอส
อืม
เอ็ม เอส ของเราด้วย สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง อยากให้มีเซอร์ไพรส์อะไรหรือว่าศิลปินคนไหนมา Sweet สิบหก ของเราก็ เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้เลยค่ะ
โอเคสรุปเอ่อเบรกนี้เราเปิดกี่เพลงครับสองเพลงเลยใช่ไหมอ่ามีเพลงหนึ่งคือ Baby One More Time แล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือเป็นเพลงที่ปาล์มเลือกมาฮะ
อือหือ
S Club เซเว่น
โอ้โห
<laughs> รู้จักใช่ไหม
รู้จักพี่ปาล์มอย่าหันมาทางนี้อย่างเดียวดิทางนู้นบ้างก็ได้
เออ <laughs> นี่เดี๋ยวให้เอมมี่ดูครับ
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
เอ้ยรู้จักเหรอ
ใช่รู้จักค่ะ
คือเป็นวงเอ่ออังกฤษที่แบบ mix เอาเอาเอาทั้งแบบผู้หญิงผู้ชายมารวมๆกันมีอยู่เจ็ด
ค่ะ
ที่แบบ S Club อะไรอย่างงี้ใช่ไหมจำได้จำได้
คน ถูกต้องครับ เคยสัมภาษณ์ด้วยฮะไปดูเพลงนี้กันครับ Bring It All Back
ไปดูกันค่ะ
You hit me like the sky fell on me, fell.
สวัสดีค่ะวีเจลูกเกดเองนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงวีเจรุ่นเก่าๆนะคะ ก็คือรุ่นเดียวกันกับเกดเนี่ยนะคะ คนแรกเลยที่เกดนึกถึงแล้วก็อยากจะพูดถึงก็คือวีเจปาล์มค่ะจำได้นะ ชื่อจริงนามสกุลจริงของพี่ปาล์มก็คือทิติวินคำเจริญ ครั้งแรกเนี่ยที่เจอพี่ปาล์มเนี่ยก็คือประกวด วี เจ Search ด้วยกัน แล้วก็ไปเก็บตัวกันที่ภูเก็ต แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในความที่พี่ปาล์มเนี่ยเป็นคนที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าก็มีความเป็นวัยรุ่นอะคือไม่ได้แบบทำตัวแบบสันโดษหรืออะไรเงี้ย เออแล้วก็พี่ปาล์มก็เป็นคนที่แบบเป็นคนแต่งตัวไม่เหมือนใคร คือเขาใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงแบบสามส่วนแล้วก็ใส่แบบพวกแบบถักๆเลยอะซึ่งลูกเกดรู้สึกว่าเออคนเรามันแบบไม่ต้องแต่งตัวเยอะ แต่ว่ามี character มันก็ทำให้ดูแบบน่าสนใจค่ะแล้วก็มีโอกาสได้จัดรายการด้วยกันกับพี่ปางก็รู้สึกว่าสนุกมากพี่ปางเป็นคนที่จัดรายการสดแล้วสนุกอะเหมือนมีมีเสน่ห์ในการที่คนหยุดดูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จำได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาจัดรายการเสร็จตอน สิบเอ็ดโมงเงี้ยจัดรายการสดเช้าๆเสร็จก็จะแบบชวนกันไปซื้อซีดี ยุคนั้นเป็นยุคที่แบบมีร้านซีดีอ่ะแล้วคนก็แบบชอบซื้อซีดี เกดก็ชอบชวนพี่ปามไปซื้อซีดีก็ไปด้วยกัน เออ ก็ได้ฟังเพลงแบบได้แชร์เพลงกันว่าเออเกดชอบเพลงแบบนี้พี่ปามฟังเพลงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังคิดถึงพี่ปามอยู่ อยากให้พี่ปามกลับมาจัดรายการที่ Channel V Thailand ด้วยกันอีกนานๆตลอดไปค่ะ
เย้ เป็นไงคะพวกเราคิดถึงพี่ลูกเกด
พี่ลูกเกดพี่ลูกเกดมิสมิสครับ
<laughs>
คิดถึงเหมือนกันไปไหนอะ ไปตุรกีโหได้ข่าวไปตุรกีใช่ไหมไปอิสตันบูลอะไรอย่างงี้หรอเออ
ตุรกี เที่ยวกันหมด พี่วุ้นก็
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มีหน้าล่ะเลยชวนเรามา ไม่มีวีเจนี่เองแค่นี้นะ
<laughs> ไม่ใช่ เราต้องการแบบย้อนยุคกลับไปคิดถึงวีเจเก่าๆของเราบ้าง
Good old day ฮะเออ
ใช่ เป็น good old days เนื่องจากพูดถึง good old days แล้วเนี่ยนะคะ กรุสมบัติตรงนี้ดีกว่า
นี่
หลายๆคนอาจจะแบบอยากเห็นภาพว่าเฮ้ยเมื่อก่อนแบบ good old days ของเรามีรูปอะไรบ้าง วีเจของเราเมื่อก่อนหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยพี่ต้ายกหีบเลยเหรอ
มาดูดีกว่า
เรายกหีบมาถึงตรงนี้นะคะ
โอเค อ่ะ
ต้าก็จะให้พี่ปาม
ให้พี่เป็นคนเลือกเหรอครับ
เอายังไงดีอะ
ยังไงดี
ให้เล่าให้ฟังบ้างดีกว่าหยิบเองได้เลยค่ะแบบ
หยิบเอานะ
มีรูปอันไหนที่คิดว่าแบบเป็นความทรงจำดีๆ
อ่ะ อันนี้อุ้ย
เล่าให้เราฟังหน่อย
อ่ะ ไหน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 เข้ายังเข้ายังครับ
มือสั่นเลยมือสั่น เข้าแล้วค่ะ
ไม่ต้องซูมหน้าพี่นะเออ อันนี้นี่น่าจะชื่อรายการ พี เอ็ม สมัยก่อนก็จะเป็นรายการสดตอนค่ำๆดึกๆครับห้าทุ่มห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรายการสดแรกๆที่ทำ
อืม
เอ่อจริงๆแล้วทำรายการเอ่อ เอ เอ็ม ตอนเช้าแต่ว่าเหมือนวันนี้มาจัดแทนใครสักคนแล้วก็มาจัดคู่พี่เอก
ค่ะ ก็เลยอยู่ทั้งวันเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้า
แล้วคือคือ ยังเห็นความใสของใบหน้าอยู่นะครับก็เลยแล้วรูปนี้มีหลายก๊อปปี้มากจริงอันนี้คือ
ค่ะ พอชอบมาก
เออใช่คือ
หน้าใสเลยต้องแบบก๊อปไว้เรื่อยๆ
หน้าใส อะไรแต่ตอนนี้ทุกวันนี้พี่เอกยังหน้าตาอย่างนี้อยู่เลยนะ
พี่เอกยังหน้าอย่างนี้อยู่เลย
ใช่เหมือนเดิมเลย
คืออะไรฮะ เดี๋ยวพี่ต้องไปปรึกษาแพทย์ซะละ
เออเดี๋ยวถาม
อ่ะแล้วก็ทรงผมเหรอครับอ่ะอ่ะมีรูปนี้อ่ะ
อ๋อเขาบอกว่าพี่ปาล์มเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนทรงผมบ่อยมาก
โอ้ เปลี่ยนสีด้วยป่ะคะ
ถูกครับ
นี่อันนี้เป็นบลอนด์เลย
ถ้าพูดถึงเรื่องสีผมอ่ะมีอันนี้
อ่ะ
เออ
นี่
ไหนไหนไหน
อะไรดนใจคะ
เนี่ย <laughs> ชอบคำถามพี่ต้ามาก คือว่าเอ่อพี่เป็นคนที่ผมดำสนิท
ค่ะ
มากๆครับแล้วก็ เมื่อก่อนผมเยอะด้วยนะครับจะดูดูตอนนี้นะครับเออเมื่อก่อนผมเยอะมากแบบเยอะๆหนาๆเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าผมดำมันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เป็นพวกที่แบบชอบทำอะไรเองแล้วก็ไปซื้อสีผมมาจากแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยแล้วก็ทำทำเองทำไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยผมแดงเฮ้ยผมสีน้ำตาลเฮ้ยสีเทาสีเขียว
เออ
ปีหนึ่งเปลี่ยนมากกว่าสิบสองครั้ง
โอ้โห
ก็คือถือว่าเปลี่ยนทุกเดือนเลย
เออก็คืออาจจะเดือนหนึ่งอาจจะมากกว่า
ค่ะ
มากกว่าสองมากกว่าสองครั้งหรือมากกว่าครั้งหนึ่ง
เหมือนแบบรีอาน่าอะไรอย่างเงี้ยเลยสมัยนี้
เป็น trendsetter อะสำหรับทรงผมอะ
รีฮันน่า เอออะไรอย่างนั้นครับแต่ว่าแต่ว่าคือจะบอกเลยนะฮะว่าพอพอ
<laughs>
พอทำอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยคือเราก็สนุกดีไงหน้าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ดีต่อตัวเองนะเพราะว่าสารเคมีมันก็แบบเข้าไปใน
ค่ะ
อ่ะเข้าในจมูกเราก็
อ่า
ใช่แล้วก็แล้วเข้าสมองสมองเลยเบลอเป็นเอ๋อฮะก็คือเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ไม่ได้เปลี่ยนสีผมมาเป็นสิบปีแล้วครับเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งคือตอนที่ออกจากตอนที่ออกจากวีไปแล้วอะครับคือมันเหมือนกับว่าเออ
ดม
เปลี่ยนไม่ได้แล้วอะมันแบบพอกัดสีแล้วแบบมันคันมันแบบน้ำตาไหลอะฮะ
อ่ะ อื
คือแพ้
คือเหมือน
ม
ไปเลย
sensitive เกินไปแล้วที่จะแบบมีสารเคมีลงไปใช่ไหม
ถูกต้อง อ่าใช่
อ่า
แต่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นวีเจหนึ่งคนที่เปลี่ยนทรงผมบ่อยมากนี่ใครทำลายพี่แม็ปคะ
ใช่ เอาพี่แม็ป เดี๋ยววันศุกร์มา
เดี๋ยวขอฝากเก็บรูปนี้ไว้ให้วันศุกร์พี่แม็ปด้วยนะคะ
เออ พี่แม็ปพี่แม็ป
นะ ดูด้าดูด้ากัดกัด
เออ มีสายเหรอ
ใช่
มา
ให้แมปรับเลยคุยกับสายทางบ้านเลยพี่ปาล์มรับเลยขอโทษค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนเรียกเรียกผิดเรียกถูกตลอดฮะ
เมื่อกี้
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะชื่ออะไรคะ
มาถือให้
ชื่อแพรค่ะ
ถือได้ถือได้
โทรมาจากที่ไหนคะ
อ่ะ
โทรมาจากที่บ้านค่ะ
อ่า
อ่
ครับ
วันนี้อยากคุพูดคุยอะไรกับพี่ปาล์มเชิญเลยค่ะ
า
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยแต่ก่อนชอบดูพี่ปาล์มมากค่ะเพราะว่าแบบคิดว่าเฮ้ยทำไมวีเจคนนี้เท่จังอะไรอย่างงี้
นี
โอ้ย
อายุเท่าไหร่
่
เออนี่แหละพี่จะถามน้องแพรเนี่ยฮะ
คะ
<laughs> อายุประมาณยี่สิบต้นๆค่ะ
เหรอน้องแพรดูตอนแบบประถมเลยป่ะเนี่ย
อ่า
ก็ไม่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 ถึงขนาดนั้นนะคะหรือเกือบถึง
เออ
น่าน่าจะประมาณช่วงช่วงนั้น
อาจจะมอต้น อาจจะมอต้นเหรอครับเป็นไงบ้างสมัยสมัยนู้นกับสมัยนี้พี่ยังหน้าตาเหมือนเดิมไหมครับ
พี่หนูกำลังจะบอกพี่ว่าพี่ดูดีขึ้นเยอะมากค่ะพี่ดูน่ารักมากเลยอะ
นี
นี
แบบดูเท่ขึ้น่เยอะเลย่ค่ะ
แฟนตัวจริงแน่เลย
ปรึกษา ปรึกษาแพทย์โบท็อกมีหลายชนิดครับ
<laughs> แต่ว่าแต่หนู
<laughs>
หนูชอบดูตอนช่วงที่พี่ปาล์มจะจัดกับพี่แม็ปแล้วก็พี่บอสอะค่ะ
ครับ เออมีเหรอ
ตอนนั้นที่หนู
มีเหรอ
แบ่งแบบจัดกับพี่แม็กซ์ด้วยแล้วก็จัดพี่บอสด้วย
พี่บอก อ๋อเออเออเออมีจริงๆด้วยมีจริงๆด้วยครับเออใช่จำได้ละ
นะ ใช่ค่ะแต่ก่อนชอบมาก
อืม
แล้วพี่ปาล์มแบบมีโอกาสที่จะได้กลับมาจัดรายการอีกไหมอะคะแบบที่เนี่ย
โอ้โห
ใช่สนุก
คำถามนี้ ยังไงดีครับน้องเอมมี่อยากให้พี่มันจัดไหมจ๊ะ
ใช่สนุกดีนะพี่ปาล์ม
จริงเหรอ
วีเจลูกเกดพี่เกดเขาก็ขอไว้
เหรอครับ
เออ
อ่ะอาจจะแบบเดี๋ยวพี่ขอถามแบบเอ่อผู้ใหญ่ก่อนนะฮะดีไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็ยังไงก็จะรอเผื่อว่าพี่จะมีโอกาสจัดให้หนูดูอีก
โอเคน้องแพรต้องแบบว่าเข้าไปเอ่อใน Facebook ของของ Channel V นะครับแล้วก็บอกว่าให้พี่ปามาจัดอีกค่ะให้พี่ปามาจัดอีกค่ะให้พี่ปามาจัดอีก
เออเขียนเยอะๆนะคะ
อะไรอย่างนั้น
ดีไหมผู้ใหญ่จะได้แบบ
ค่ะ
น้องแพรขอเพลงไหมคะ
ขอค่ะนี่เป็นเพลงโปรดหนูเลยค่ะ
เพลงอะไรอะครับ
เพลงศรัทธาค่ะของฮิลไฟค่ะ
เพลงอะไรนะคะศรัทธา
<laughs>
ค่ะ
พี่ปาล์มเล่นเอ็มวีนี้เหรอ
ชอบแบบ
จริงเหรอ
อุ้ย
มันก็จะเป็นอีกลุคนึงนะ
ชอบมาก
อยากดูอ่ะอืม
ดูไหมดูไหม
อืม
ดูดูดู
ให้น้องดูนะ
ค่ะอยากมากเลย
น้องแพรขอบคุณนะครับที่โทรมา
บายบายสวัสดีค่
ค่ะขอบคุณพี่ทุกคนนะค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
อันนี้เป็นรูปตอนประกวด
ค่ะ
วี เจ Search ตอนนู้นปะคะ
ใช่ใช่
อันนี้คือรุ่นหนึ่งเลยใช่ไหมอันนี้พี่ปาล์มทำอะไรกันอยู่คะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เหรอเหมือนเหมือนน่าจะเป็นงานเลี้ยงของวีที่ต่างจังหวัดอะครับแล้วก็
อืมแบบงานเก็บตัวอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อ๋อเหมือนเลี้ยงเลี้ยงประจำปีปะ
เฮ้ย อ๋ออันนี้รุ่นสองพี่ต้า
อ๋ออันนี้รุ่นสองเหรอคะ
รุ่นสอง
รุ่นพี่บอส
รุ่นบอสครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงมีเจนนี่อ๋อพี่เจิน
นี่มีเจิน เออเจินที่แบบว่าอยู่ช่องสาม
อ่ะ
อ่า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 
อ่ะโอเค
โอเค คราวหน้าพี่ปายังอยู่ช่วงหน้าพี่ปายังอยู่พวกเราอยู่เดี๋ยวมาพูดคุยต่อ
รายการมีสองชั่วโมงใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะพูดกันไปอย่างเงี้ยแหละเรื่อยๆโอเค
ไปไปดูพี่แบบร็อกร็อก
เออไปดูเพลงนี้กันที่พี่ปามเล่น
นี่ไปดูกันดีกว่า
เอ็ม วี ด้วยค่ะ มีอีกรูปหนึ่งด้วยโมฮอค
<laughs> มีเวลาน้อยๆ
ไม่คือ ทุกรูปนะเป็นแบบว่า hairstyle ไม่เหมือนกันทุกสักรูป
ใช
เอ่อ
เลย
อ่ะเวลาจะหมดแล้วครับ
นี่
ก็ไหนๆวันนี้พี่ปามกลับมาในรอบหลายๆปีนะฮะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอ Happy Birthday Channel V Thailand นิดนึงและการ สิบหก ปีแล้ว
ค่ะ
ดีใจที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของ Channel V Thailand แล้วก็ตอนแรกเหมือนจะแบบหลุดๆไปแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครมานานแล้ว ปรากฏว่าพอมีพี่ที่นี่โทรมาชวน
ค่ะ อืม
ว่าเฮ้ยปาล์มมาจัดรายการมาเลยครับ
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นมา
ไม่คิดเลยมาเลย
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นตอนแรกเมื่อกี้พี่ปามบอกว่าแบบเหมือนเคยเป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเราเป็นมาโดยตลอด
เลย
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะครับก็
ใช่เพราะวีเจเก่าๆก็ยังมาเยี่ยมพวกเราอยู่
ใช่
ใช่ไหม
ครับครับผมยินดีกับพี่ๆที่ Channel V Thailand แล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนรวมถึง วี เจ ทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปาล์มเนาะ
ครับ
มาสร้างสีสันแล้วได้กลับมาจัดรายการกับพวกเราด้วยขอบคุณมากนะค
ขอบคุณค
ขอบคุณครับขอบคุ
ะ
่ะ
ณครับฝากถึง วี เจ รุ่นดึกดำบรรพ์อีกคนหนึ่งที่จะมาในวันพรุ่งนี้ดีไหมฮะ
ดึกดำบรรพ์เลยเหรอตาทันนะ
ก็นิดนึงก็ทันทันก็เป็นรุ่นถึงแม้จะดึกดำบรรพ์แต่เป็นรุ่นน้องพี่
ทันทัน อ่ะเป็นรุ่นสองเป็นรุ่นพี่ตั้งปีหนึ่งเป็นรุ่นพี่ตั้งสองปี
ใช่ก็คือ คือบอสนั่นเอง
ใช่
นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บอสมา
ค่ะ
เออฝากถึงบอสด้วยฮะที่เออเป็นแบบวีเจหุ่นนักกีฬา
หุ่นบึกที่เขาจะคอยแข่งบิวกับพี่ชายแล้วก็พี่บีต้องหุ่นฟิตกันอยู่สามคนเนี้ย
เออ
นี่
ใช่ ซึ่งนอกจากจะหุ่นนักกีฬาแล้วเมื่อก่อนนี้เนี่ยที่แอบแซวไปตอนต้นรายการว่าพี่บอสเมื่อก่อนพูดไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าที่
ค่ะ
Channel V เนี่ยทำให้บอสแบบกลายเป็น วี เจ ที่มีคุณภาพขึ้นมาอีกคนหนึ่ง่
นี
อ่ะ เวลาหมดแล้วจริงๆ
ติดตามได้นะคะ
ใช่ <laughs>
พรุ่งนี้กับรายการคนดูเป็นใหญ่เดี๋ยวพี่บอสจะแวะมาเยี่ยมเยียนเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมรายการต่อไปนะคะ แอมไซแอมกับพี่เอกแล้วก็ดาจิมนั่นเอง
ค่ะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนแล้วนะคะ เวลาหมดแล้วจริงๆ เจอกันได้ใหม่ พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ะ
ับ
We won't be around too long. Life goes on. Life goes on. Life goes on.